เตรียมเปิดตัว Samsung Galaxy M42 5G เดือนเมษายนนี้ ใช้ชิป Snapdragon 750G บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ใหม่ล่าสุด พร้อมแบตจัดเต็ม 6,000 mAh เตรียมเปิดตัว Samsung Galaxy M42 5G เดือนเมษายนนี้ ใช้ชิป Snapdragon 750G บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ใหม่ล่าสุด พร้อมแบตจัดเต็ม 6,000 mAh ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าทาง Samsung เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนที่รองรับ 5G จากตระกูล M Series รุ่นแรก ที่มีชื่อว่า Samsung Galaxy M42 5G ครับ ล่าสุดก็ได้ผ่านการรับรองจาก Wi-Fi Alliance และ Bluetooth SIG เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยที่ใช้รหัสว่า SM-M426B/DS คาดกันว่าจะเปิดตัวในประเทศอินเดียเร็วๆนี้ครับ โดยคาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M42 5G จะใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 750G รองรับการเชื่อมต่อ 5G ให้แรงมาที่ 4 กิกบนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย One UI 3.0 ให้แบตเตอรี่จัดเต็มถึง 6,000 mAh นอกจากนี้ยังคาดอีกว่า Samsung Galaxy M42 5G จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศอินเดียเป็นที่แรกครับ ในเดือนเมษายนนี้ แต่ตอนนี้ครับยังไม่มีการยืนยันอะไรนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ